สวัสดีค่ะ ป้าลุงยังคะ
ท้องฟ้าพิผลิตแปลงกายอังกอร์
สวัสดีค่ะ ป้าลุ ง น้องมีนกำลังระบายสีอะไรลูกบอกป้าลุง
เป็ดกาบกาบ
ระบายสีเป็ดค่ะ
เป็ดกาบกาบ
อืม
ป้าหนึ่งขอ
อืม
นี้ค่ะมันจะปิดฟ้าร้องปิ๊บปิ๊บ
เออน้องไม้ก็ระบายสิลูกต้องมาไปมานอนระบายข้างน้อง
อังกอร์
เออมานอนข้างน้องจะได้เห็น
เมื่อวิญญาณร้ายใจ
นี่ เอาสีมาไว้ข้างบน
รัง ไม่มีใคร
ไม่มีใคร
ยั้ง
ยังยังเธอได้
เธอได้
ใครควรเธอฆ่าทำลาย
ให้ควรเธอ ลาย ไว้
ไม่ยัง
ยัง
อืมระบายสีอีกอะ
กระสื อ เวลาจะเป็นจริง มีทุกสิ่งธรรมดาธรรม
มีทุกสิ่งธรรมดาธรรมดา
ดา
กลางคืนที่อยู่ช้ายาจา
จ้า จ้า จ้าจ้า
นับใจงาชื่นคนชมตอนกลางคืนมีหัวกับไส
อืม คือ ใจ
บินเรื่องไกลชอบกิน
เรื่องไกล
ไม่แกะไม่แกะอันใหม่เอาไว้ที่มาไปโรงเรียนลูก
ผู้คน
นั้น
สรรหา
นั้น
แต่สิ่งโสมนเน่า
จะสิ่งที่ม
เอาระบายสิป้าลุงดูอยู่
เหม็น
อย่าให้ออกก่อน
อุ้ย
เอาสีมาให้น้องให้ลูกถือเทียน
เทียน
อืม
กระสือเวลามันเป็น
ฟ้าฟ้าปิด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 
ผลิต แป้งกาย
ล่าง
อังกอ
ก็
ร์มาวิญญาณร้ายกายร่าง
เมื่อวิญญาณร้าย ใจ ยังไม่มี
ไม่มีใครยั้งยั้งเธอได้
นี่ไง ตัวเล็ก
อืมงั้นระบายเป็ดก่อนแล้วเป็ดให้เสร็จก่อนนะ
ๆว่า ถ้าคงได้
ป้าลุงดูเป็ดอยู่
ทำไมไม่เราเอาบัวใหญ่อันนั้นนะ
ไว้ได้
เออน้องระบายเป็ดอยู่
ท้องฟ้าพิผลิตแปลงกาย
ปิดปิดปิด อังกอร์เมื่อวิ่งลางร้ายใครยังไม่มีใครยักกันคือตั้ง
นี่ป้าลุงหนูระบายตั้งแต่แรก
ใครคือ โอ้
อืมระบาย
คุณลาย
ได้ใส่
เมื่อเช้าสวย ไประบายต่ออีกระบายหญ้ากับกำแพงให้เสร็จก็พอของหนู
ไว้ใจ จะซื้อเวลาจะเป็นจริง
แล้วเนี่ย
หญ้า ไม่อะไรค่อยระบายก็ได้หญ้าข้างล่างอะลูกหญ้ากับกำแพงอะ
อืม มีทุกสิ่งธรรมดาธรรมดา
เอาแก้ว
กลางคืนเมจางจะจาง
จ้าหนูจะระบายยาสีไม้ก่อนนะ
ยาสงาวคืนเล่นชม
อืมอืม
ตอนกลางคืนมีหัวกับ
ตอนกลางคืนมี หัวกับใจ
ตอนแต่ก่อนแม่แต่ก่อนก็สือสาย
ไปให้พี่ยก ยกถืออะ
ท้องฟ้าพิผลิตแปลงกาย
ยกขึ้นได้ปะ ย่านมันอีได้
อังกอร์
ให้ตัวนั้นมัน
เมื่อ
เมื่อวิญญาณ
โล่งนะ
วิญญาณร้ายกายร่าง
ร้าย ใจ ร่าง
อืม
ไม่
ไม่มีใครยังยั้งเธอได้
เอาผ้าอนามัยน้องใส่ตะกร้าคนหน่อยไปก่อนก็ได้ก็หมอนนั่น
ใครควรเธอฆ่าทำลาย
อืม ได้เอาไว้ไหนแล้วน้องอีเก็บเข้าตู้
ไม่ยั้ง
ไว้ใจ
นักกันเนี่ยพอเอ้ยได้เช็ด
ก็ซื้อ
ท้องฟ้าพิผลิตแปลงกาย
ได้บ่
อังกอร์
ก็
ถ้ามันใหญ่เอาไว้ข้างล่างเอาสีน้ำเงินเทิง
เมื่อวิญญาณร้ายกายร่าง
เอาผ้ารีดผ้าออกมาเลยแล้วน้องเอาแขวน
ไม่มีใครยั้งเธอได
ใครจะ แทนเธอได้
เอ้ เอะ
ใครควรเธอฆ่าทำลาย
ถ้า ไว้
ไม่ยั้ง
ยัง
เสื้อขาวพอใส่ไปไว้เช็ดมือในครัวพุ่นนะ
กระสื อเวลาจะเป็นจริง
ท้องฟ้าพิผลิตแปลงกาย
ได้มันบ่พี่
อังกอร์
อืมมัน ได้บลบตรงนี้นะได้เอาตะกร้า
ก็ซื้อเรามัน
เราจะ
ทำ
เป็นหญิง
เป็นจริง
มีทุกสิ่งธรรมดาธรรมดา
มาตา มาตา ทำให้เจ๊
กลางวันช่างเจ รจางามสง่าชื่นโชยคมถ้ากลางคืนมีหัวกับใจ
จาง ที่พยายามคือช่วย คือจะคือ หัวกับใจ
บินละใจชอบกินผู้คน
รับไป จบ ผู้คน ฉันหา
สรรหา แต่สิ่งโสมน
สิ่ง นั่ง
เน่า เหม็น
อืม
คือมันดารับจงรับจงใครว่าที่สันทานมาเจอเอาไว้
จง ว่า เจ ไว้
ที่แต่งเรื่องเก่งเก่าสูงที่ร่างตอนลูกที่ร่างตอนไหนก็หูที่ก็เคยใจเคยทำ
จะซื้อที่หางหาดิ
อีคือเนี่ย
หารพ่อจาน
ไม่ใช่มันเกิดไว้ส่งเพราะว่า
ฟ้าพี่ หัวนี่เป็นเสียนดินเต็มหัวเลยพี่ลุย
ก็ปัจจัยคิดว่า จินดีเราก็ราชามาใส่
หลายแท้หัวยังใหญ่เลย
ปัดเดียวนี้แม่ขอกินมาเทศหน่อยดิอันขอลง
หัวนี่กินไม่ได้หนูเป็นเสี้ยนดินหนอนเต็มเลย
รู้จักเอาหัวของที่หนูกินหมดยัง
ยังของหนูไม่เป็นมันเป็นหัวนี้
จะซื้อที่หาง สปอร์จานกูนี่
เสียดายมากเลย
ของหนูเป็นหนอนเหรอ
ประจม ตี
ไม่ไม่
สเตล่าไว้โอ้กะละสีนอนจะสักฟ้าสวย
ทุกตรงที่นอน ตากมันปลาถ้วย เห็นไหนมันล้างถ้วย
ทาง ล่างสวย โทษที
โทษเนาะ
น้องคุณแม่
คุณแม่ อันนี้ของหนูเหรอ
กินให้หมดเออกินให้หมด
ตั้งที่แม่
แม่
อันนี้มันเป็นเสี้ยน
ตั้งคัน พอเจ้า
โอ้ยอะไร
หาเคยจำ
พี่ไม้พี่ไม้ระบายดีๆลูกอ่ะ
จังที
ไม่เห็นลบแม่จากคุณบอกแม่อุ้มท้องพวงเจ้า
แม่
จังจีจูตัว
โตเลยเนาะคุณแม่
โห แม่
ตั้งที่แม่ตั้งคันพอเจ้า
แม่ ไม่ใช่
ก็เคยทำเมาวันที่พอเดียวด้วยดี
ทำนิสัยไม่ดีแบบนี้หนูไม่รักคนจะดื้อแบบนี้หรอก
นะ
เอาระบายระบายระบาย
แม่มันมีอะไรเหรอบางเทศนี้อ่ะ
คือขี้ค้าน ขี้ค้านโบแม
อันนี้มันเป็นเสี้ยนดินหนอนเต็มเลย
่
นิ่นถอนยังไงเหรอ
มีหนอนไงหนอนอยู่ในหัว อยู่ในมันเทศตายเต็มเลยแม่ตุ่ม เนี่ยเนี่ยเห็นไหมหนอน อันนี้คือมันเน่ากินไม่ได้หรอก
เอ้ยอยาก อยากแย่อะป้าลุงรู้ไหมว่ามันเทศลูกนี้อะมีหนอนด้วยเอ้ย
ไม่พี่เป็นเสียนดินหนอนเต็มมาอย่างเลย
แม่กินแล้วเหรอหนอนอะ
แม่เลือกกินอันที่ตรงไม่มีหนอนเยอะ
หืมน่า
น่าเกลียดนะ
ไม่น่าเกลียดอีซื้อในห้างฟ้าอีพ่อยายอาลีคือจบดีดีแม่จะกี่โยกแน่นอน
มือตายขี้
มือได้
อืม
มาไม่แพ้ใกล้ตาย
ระบายดี
เลือดใจชี
แน่ไม่น่ารักไม่น่ารักไม่น่ารัก
เมื่อใจลูกสายสยาบ่เห็นละ
แม่
เจ้าคงบ่
แค่
หักแม่ขี้
บา
ตัวสไลด์จะสไลด์ลูกรักเข้มบาริเบรักเบ
อย่าหัวเราะเสียงดังน้องมิน น้องมายหยุดร้องระบายสีสวยๆอะ
แม่เสร็จแล้ว
ตึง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 
ป้าลืมค่ะหนูเสร็จแล้ว
หนูหนูกำลัง
เอากำแพงยังไม่เสร็จเลยนะกำแพงตรงหญ้าน่ะ
แล้ว
เขามีกำแพงด้วยนะน่ะ
ไม่กำแพงทำงานเหรอ
อืม
หรือกำแพงเลยอ๋อเขาออกไปเล่นในสวน แล้วเขาก็ใส่ชุดนี้เพราะว่าวันนี้หน้าหนาว
อืม อืม
ป้าลืมดูที่ป้าลืมค่ะหนูเจ็บแล้ว
อืมของน้องไม้เสร็จแล้วค่ะ
อย่าไปเอาให้พ่อดูนะ
อืม ของน้องมีนน้องมีนทำไมปากเป็ดยังไม่ได้ระบายเลย
ไม่ใช่ปลาเป็ดสีเนื้อแมว
ดูดิ
อืม
อีก
เอาให้ป้าลุงดูก่อนน้องมีน บอกป้าลุงสิป้าลุงขาเสร็จแล้วค่ะที่จะระบายอะไรให้ป้าลุงดูอีกอะเนี่ยเวลายังไม่หมดเลยนะเห็นไหมนะอะอะเปิดหน้าอื่นให้ป้าลุงดูด้วยที่ระบายมา
แม่หนูไม่เคยระบายหมดแบบนี้มาก่อนเลย
อืมใช่ต้องระบายให้เสร็จเลยอะน้องมีนเปิดหน้าอื่นให้ป้าลุงดู
นี่ไงค่ะ
นี่หน้าแรกที่หนูระบาย
ไม่ ไม่นี่ไงค่ะ
สมุดระบายสีอะไรบอกป้าลุง
นี่ไงหนูระบายอันนี้สวยแล้วค่ะ
เนี่ย
คนละแบบค่ะ
อย่าหัวเราะเสียงดังป้าลุงรู้นะว่าโกหกป้าลุงโจหกป้าลุงไม่รักนะโจหกเนี่ยต้องเปิดให้ป้าลุงดูเนี่ยเปิดอันนี้แม่จะสอนเนี่ย
อะไรนะเอ๊ะ
เนี่ยเปิดตั้งแต่หน้าแรก
น่ะจะเข้ามา
อย่าหัวเราะเสียงดังน้องผวาเนี่ยเปิดหน้าแรกเนี่ย
ดูเออ รู้สึก
อันนี้เป็ดค่ะหนูระบายเป็ดแล้วก็หน้าต่อไปอะไรบอกป้าลุงหน้าต่อไปอะไรบอกป้าลุงเป็ด
อยากให้ให้
นี่ไง
ไอ้ต่อไปก็กระต่ายค่ะ ป้าลุงบอกป้าลุงดีๆสิลูกกระต่ายค่ะ
แล้วก็ทำไมไม่ระบายบัว นี่ ให้ป้ากุ้งมาดู ให้ป้าลุงดูอันนี้สวยดี
นี่ให้ป้าลุงดูนี่สวยสองอันนี้เนี่ยยกให้ป้าลุงดูก่อนอุ้ยมิน ไม่ตะโกนลูกไม่ตะโกนไม่เอาไม่เอา
เดี๋ยวหนูหาให้ มัน
น้องมีนเลิกตะโกนนะไม่น่ารักนะอืมให้ป้าลุงดูเนี่ยนี่แพะสวยเนี่ย
นี่ไง
เมื่อกี้เป็ดไม่สวยเหมือนแพะเลยอะ
ตูด
เนี่ยแพะสวยเนี่ย อืม อืม
ให้หลายที
ไม่เป็ดมันสวยอย่าว่าเป็ดดูดิอืมเป็ด
อืม นี่ไง อ่า เป็ดสวยค่ะ เป็ดสวย เอาเท้าออกสิลูก
อือฮึ
นี
ป้า
เอาไปให้
่
ป้าลิงแม่
ป้าลุงดูให้
นี่
มันอัน
ป้าลุงดู
ค่ะนี่
นั้นมันมีหนอนเหรอ
อันนี้หนูระบายค่ะ
อันนี้ไม่ใช่ค่ะ นี่ปกหนังสือบอกป้าลุงสิลูก
อันนี้มันที่หนูระบาย
ปกหนังสือค่ะ
ค่ะ ที่หนูระบายสวยมากนะคะว่าลูก
อันนี้ปกหนังสือของหนูค่ะ บอกป้าลุงแบบนี้
อันนี้มัน
อุ้ยยูอย่าไปทำแบบนี้จ้ะค่ะ
มันที่หนูระบายแล้ว
ป้าลืมค่ะ อันนี้คือของหนู หนูระบาย แล้วอันนี้เป็นส่วนปกของหนูเองค่ะ แม่หนูบอกป้าลุงว่าอันปกเลย
อืม
แม่มันเทศหนูยังไม่ได้ปกปกเลยนะ
ทำไมเราของหนูมา
นี่ไง น้องมีนระบายนะคะ ป้าลุงไหนวันนี้ระบายเป็ดไหนเป็ดไหนป้าลุง
แม่ให้ป้ากุ้งดูนี่
อันนี้ก็ระบายค่ะ ตอนไปคลอดน้องที่โรงพยาบาลพี่ไม้กับพี่มีนระบายกับพ่อหลุย
พ่อด้วย อ่าแม่เป็ดมาแม่มีหนอนเยอะไหม
นี่อันนั้นมีหน่อยเยอะไหนอันไหนเป็ดเมื่อกี้นี่กัดกินเลยพี่ไม้นี่อันนี้เป็ดค่ะ
เย้
วันนี้จะเป็นอุ้งยุ่งอังยั่งหน่อยเป็ด
เป็ดสวยไหมเป็ดสวย
ปากเป็ดล่ะ
ควายด้วย
ไหม
ปากเป็ดล่ะลูก
อ่า
ปากเป็ดระบายยัง
สีเนื้อ
ปากเป็ดระบายยังคะ
ระบายแล้ว
อ่าคลิปนี้น้องมีนน้องไม้จะลาป้าลุงแล้วนะคะอ้าวสวัสดีค่ะ นั่งลงสวัสดี
เฮ้ยอย่าเปิดพุง
นั่งลง นั่งลงไม่น่ารักนั่งลงนั่งลง
ไม่
นั่งลงป้าลุงไม่เห็นหน้า นั่งลง
ไม่อะ
เอาพี่มายลาคลิปป้าลุงเร็วลูก
บ๊ายบาย
คลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ
บ๊ายบายครับส
สวัสดีค่ะ
วัส
โอ้ยกว่าจะเสร็จแต่ละคลิปวุ่นวายขายปลาแดกมากเลยค่ะ